ฟิล์มรัฐภูมิเผยค่ารักษามหาศาลกับเรื่องสุดพีคจนมดดำโวยลั่น แฟนคลับแห่เป็นห่วงส่งกำลังใจให้กับฟิล์มรัฐภูมิหลังจากที่ทราบว่าเจ้าตัวนั้นป่วยโรคลิ้นหัวใจรั่วขั้นระยะสุดท้ายที่เป็นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี หกสี่ ซึ่งตอนนี้จะตรวจร่างกายทุกเดือนและหมอตั้งไว้ว่าให้ผ่าเดือนเมษายนปีหน้าเลือกผ่าแผลเล็กในประเทศถ้าเลือกผ่าแผลใหญ่ต้องบินไปต่างประเทศเพราะที่ไทยยังไม่มีโดยล่าสุดหนุ่มฟิล์มมาร่วมให้สัมภาษณ์ผ่านรายการแฉได้พูดถึงประเด็นการป่วยของตัวเองเล่าถึงอาการที่เป็นพร้อมทั้งบอกว่าในขณะนี้ที่นั่งคุยกันลิ้นหัวใจก็ยังรั่วอยู่ตลอดเวลาและมีบางช่วงบางตอนพูดถึงค่ารักษาโดยมดดำได้ถามว่าถ้าบินไปผ่าแผลใหญ่ที่อเมริกาต้องเสียเท่าไหร่ฟิล์มตอบว่าประมาณสิบล้านบาททางด้านพิธีกรถึงกับตะลึงร้องโอ้โหโดยมดดำได้ถามต่อว่าไม่ได้ทำประกันไว้เหรอฟิล์มตอบว่าลืมทำพี่งานนี้ถึงกับตกใจกันทั้งสตูทำเอามดดำบอกว่าไม่รู้จะด่ายังไงดีสอนการเก็บออมนู่นนี่นั่นแต่ตัวเองไม่ทำประกันโดยหนุ่มฟิล์มก็บอกว่าตกใจเหมือนกันไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นแบบนี้คิดว่าตัวเองแข็งแรงทำแต่งานถ้าพูดถึงราคารักษาในเมืองไทยก็แพงอยู่เหมือนกันในหลักล้านอย่างไรก็ตามทีมข่าว ninenews ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มฟิล์มนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ